สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 7 พฤษภาคมกับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับมาดูพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์พบกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับมาดูความพร้อมจัดเต็มกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวยุทธการในการปิดดีลคาร์วัลโญ่มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับถึงเบื้องหลังแล้วก็เผยกำหนดการแห่แชมป์เดี๋ยวมาติดตามกันในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ใครที่เป็นกรดไหลย้อนอย่าลืมยาธาตุตาจอมทองอันนี้ช่วยได้นะครับรวมไปถึงยาแก้ไอตาขันตีนะครับ ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพรวมไปถึงเรียลแฟนใครที่ต้องการดูบอลนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดนะครับก็สามารถนะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เรียลแฟนทราเวลช่องทางการติดต่อด้านล่างนะครับมีสิทธิพิเศษมากมายแล้วก็ได้เที่ยวด้วยไม่ใช่แค่ดูบอลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาแล้วก็สาขาใหม่ที่ นครปฐมหลังองค์พระด้วยนะครับสามารถโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวสารในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นมาดูโปรแกรมการแข่งขัน กันก่อนลิเวอร์พูลเนี่ยเตะกันในคืนวันเสาร์นะครับลิเวอร์พูลเตะคู่ดึกสุด ตี 1:45 เปิดแอนฟิลด์พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับส่วนแมนซิตี้เตะวันอาทิตย์ครับ คู่ดึกของวันอาทิตย์ก็คือ <coughs> 4 ทุ่มครึ่ง ดังนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลได้เตะก่อนนะครับในสัปดาห์นี้นะก็มีโอกาสที่จะทำแต้มหนีแมนซิตี้ไปก่อน ตารางคะแนนนะครับก็ลิเวอร์พูลตามหลังแมนซิตี้อยู่1แต้มเหมือนเดิมนะครับนะ ส่วนสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่5ก็กำลังแย่ง top four กับทางอาร์เซนอลอยู่นะครับดังนั้นสเปอร์เองก็มีความจริงจังในเรื่องของการแย่ง top four อยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดู head to head หรือว่าสถิติการพบกันนัดแรกของซีซั่นนี้เนี่ยเจอกันที่บ้านของสเปอร์เสมอกันไป2-2 แต่ว่าถ้าเรานับสถิติย้อนไป5นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มารวดเลยนะครับ ส่วนผลงานของทั้ง2ทีมเนี่ยฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่แพ้ใครมา หลายนัดติดต่อกันแล้วแล้วก็ เป็นหลัก10กว่านัดเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นครับในช่วง6เกมหลังสุดลิเวอร์พูลก็ชนะรวดเลยนะครับขณะที่ฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงหลังก็คืนฟอร์มอาจจะมีสะดุดไปบ้างบางนัดแต่ก็โดยภาพรวมก็มีเก็บแต้มได้อย่างสม่ำเสมอเหมือนกันถึงได้กลับมาลุ้น top four อีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้นะครับหลังจากตอนแรกความหวัง top four ออกจะเลือนลางไปแล้วนี่ฮะอย่างที่เห็นว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครมานานมากเลยนะมีแพ้อินเตอร์มาขั้นอันหนึ่งเห็นไหมดูฟอร์ม อ่ะทีนี้ครับ มาดูกันที่เรื่องราวของบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องสภาพทีมกันก่อนดีกว่านะเกี่ยวกับโรเบโตฟิมิโน่เนี่ยคล็อปก็ confirm ว่าอย่างที่เราเห็นภาพกันไปว่ากลับมาซ้อมได้แล้วแต่ว่า โรเบโตฟิมิโน่เนี่ยคล็อปบอกว่า ยังซ้อมน้อยไป เพิ่งกลับมาซ้อมได้เมื่อวันพฤหัสบดี แล้วจริงๆฟิมิโน่อาจจะต้องการเวลาซ้อมมากกว่านี้ดังนั้นเกมเจอกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคืนนี้เนี่ย ไม่น่าที่จะมีชื่อนะคล็อปบอกว่าแต่ว่าเดี๋ยววันกลางสัปดาห์นี้ที่เจอแอสตันวิลล่าอันนั้นอาจจะมีลุ้นเข้าใกล้มากกว่า นะครับนี่คือความพร้อมของฝั่งลิเวอร์พูลก็คือมีตัวเจ็บแค่คนเดียวเท่านั้น ส่วนฝั่งสเปอร์เนี่ย ตัวเจ็บ4คนครับส่วนใหญ่จะเป็นกองหลังนะครับได้แก่แมตต์โดเฮอร์ตี้ แบ็คขวาคนเก่งนะฮะเซกิโอเรเกลอนแบ็คซ้ายตัวสำคัญ จันเฟตทากันก้านะครับแล้วก็โอลิเวอร์สกิป4คนนี้บาดเจ็บไม่มีชื่อแน่นอน ทีนี้มาดูกันที่ line up ที่คาดของทั้ง2ทีมจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับ WhoScored คาดว่าลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสามาติปฟันไดเป็นคู่เซนเตอร์นะครับแบ็กซ้ายขวาเป็นโรเบิร์ตสันอาโน3มิดฟิลด์เป็นเตียโก้ฟาบินโญเฮนเดอร์สันนะครับ ส่วนแดนหน้าเนี่ยใช้เป็นดีอาร์สมาเน่แล้วก็ โมฮัมเหม็ดซาลา ฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็มาในระบบ 3-4-3 ระบบเก่ง โยริสเฝ้าเสานะครับแล้วก็โรเมโรไดเออร์เดวิสเล่นเป็น3แนวรับส่วนคู่กลางนะครับใช้เป็นเบนทากูกับฮอยแบก แล้วก็แบ็ควิงแบ็กซ้ายขวาใช้เป็นโรยาลนะครับกับเซเซนยง3ตัวรุกครับใช้เป็น3พการนะครับอย่างคูลูเซฟสกี้เคนแล้วก็ซนเฮืองมิน นะฮะก็นี่คือ line up ที่คาดส่วนเพื่อนๆคิดว่าอยากให้จัดทีมยังไงก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับ ทีนี้ยังมี ประเด็นอื่นๆเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ที่คล็อปให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนเกมนะครับ อ่ะ เรื่องแรกนะฮะนักข่าวก็มีการถามโยงไปถึงแมนซิตี้ว่าพวกคล็อปคุณคิดว่าแมนซิตี้เนี่ย จากการที่แมนซิตี้สะดุด ตกรอบในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะทำให้พวกเขาสูญเสียกำลังใจอะไรแบบนี้ไหมแล้วอาจจะมาสะดุดในลีกหรือเปล่า คล็อปบอกว่าแมนซิตี้เป็นทีมที่แกร่งเกินไปกว่าที่จะมาแบบแพ้นัดเดียวแล้วจะมาสะดุดนัด ถัดมาแบบความไม่แพ้แต่แน่นอนคล็อปบอกว่าถามว่าจะมีผลกระทบต่อจิตใจบ้างไหมก็อาจจะมี เพราะเขาบอกว่าถ้าลองคิดว่าถ้าเป็น ใครก็ตามอ่ะแพ้ใน รอบรองและแพ้ในลักษณะที่ว่า เกือบจะเข้ารอบอยู่แล้วอ่ะแล้วอยู่ดีๆมาพลิกผัน โดนยิง2ลูกต้องไปต่อเวลาแล้วก็ไปโดนยิงต่อเวลาอะไรแบบเนี้ย โดนยิงแบบเหนือความคาดหมายเนี่ยเป็นใครก็ต้องแบบรู้สึกแบบแย่แน่ๆแล้วก็วันถัดมาก็น่าจะยังรู้สึกแย่เหมือนเดิม นะครับ ซาร่า ให้สัมภาษณ์กับสื่อใช่ไหมฮะว่าซาร่าบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของการแก้แค้นเรอัลมาดริดใช่ไหมแต่คล็อปไม่ได้ใช้คำนั้นนะนักข่าวก็ถามถึงเรื่องการเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยคล็อปก็บอกว่า เราเคยแพ้พวกเขามาในนัดชิงเมื่อปี 2018 นะ แล้วแน่นอนว่า ทางเดียวที่เราสามารถแก้ไขปัญหาตอนนั้นได้ก็คือการที่เรากลับเข้าไปชิงในปี 2019 จริงๆเนี่ยเราอยากจะเจอกับเรอัลมาดริดในปี 2019 นะแต่ว่า เหมือนโชคชะตามันเขียนอะให้ตอนนั้นเราได้เจอกับสเปอร์แล้วเราก็เป็นแชมป์ที่กรุงมาดริด แล้วเนี่ยณตอนนี้เราได้เจอกับมาดริดอีกครั้งหนึ่งในนัดชิงมันอาจจะเป็น destiny อ่ะ เป็นโชคชะตาขีดเขียนไปแล้วว่าเราจะได้เจอมาดริดในปีนี้ นะครับ นั่นแหละอันนี้คือที่คล็อปพูดถึงการเจอเรอัลมาดริดนะแล้วก็ จริงๆเนี่ยคล็อปยังพูดถึง ประเด็นสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือมาดริดไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับการที่มาดริดเอาชนะเปแอสเชเอาชนะเชลซีเอาชนะแมนซิตี้3ทีมยักษ์มาได้ มันก็เป็นเรื่องปกติที่เรอัลมาดริดสมควรที่จะเข้ามาสู่รอบนี้แล้วอันนี้คล็อปบอกนะสมควรแล้วนะครับ ก็ แล้วก็เรอัลมาดริดก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมเต็งด้วยนะฮะ นอกจากประเด็นนี้เนี่ยคล็อปยังสัมภาษณ์ถึงเรื่องอื่นๆด้วยดีอาร์สนะครับ คล็อปบอกว่าดีอาร์สเนี่ย ไม่จำเป็นต้องสื่อสารด้วยภาษา แต่สื่อสารด้วยอะไรไม่รู้ละในสนามแต่ทุกๆเขาดูสนิทสนมกับหลายๆคนในสนามจริงๆนะ เขาบอกว่าแน่นอนว่าการสื่อสารเนี่ย มีหลายๆคนที่แบบ ภาษา อาจจะมีหลายๆคนที่ภาษาพูดภาษาเดียวกับดีอาร์แล้วก็ช่วยสื่อสารให้ได้ไม่ว่าจะเป็นติอาโก อาคันทาร่าฟาบินโย อาริซงเบเกอร์บ๊อบบี้ฟิมิโนหรือแม้กระทั่งอาเดียนพวกนี้ช่วยสื่อสารภาษาสเปนได้ แต่ตัวของดีอาร์เนี่ยเขาสามารถสื่อสาร กับคนอื่นได้โดยที่ไม่รู้ว่าพูดยังไงแล้วรู้เรื่องอย่างเช่น เคอร์ติสโจนส์ หรือว่าฮาร์วีย์เอเลียตเนี่ยก็ดูจะสนิทสนมแบบดูไกลๆก็เห็นว่าเอ้ยทำไมดูสนิทสนมกับดีอาร์จังวะทั้งๆที่ ก็ไม่น่าจะพูดกันรู้เรื่องอ่ะเพราะยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาพูดกันยังไงแต่อย่างไรก็ตาม การที่พวกเขาเชื่อมโยงกันได้นะไม่ว่าจะส่งกระแสจิตหรืออะไรก็ตาม มันก็เป็นเรื่องที่ดีอันนี้คล็อปบอกนะฮะอันนี้ก็เป็น สีสันขำๆนะที่คล็อปพูดถึงคล็อปตั้งคำถามถึงตั๋วฮะตั๋วนัดชิงชนะเลิศเนี่ยความจุมันคือ 75,000 นะครับ ความจุเป็น 75,000 แต่ทีเนี้ยตั๋วที่การันตีเลยให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูล 20,000 ให้กับแฟนเรอัลมาดริด 20,000 เท่ากับว่าส่วนต่างคือหายไป 35,000 ถูกไหมฮะคล็อปตั้งคำถามว่า 35,000 ไปไหนนะ <laughs> ก็ไม่รู้ฮะ 35,000 มันก็คือการขายกับแบบเสรีแหละฮะคิดว่านะคือแบบไม่ได้ล็อกให้แฟนๆทีมใดทีมหนึ่งก็คงต้องไปแย่งกดกันเอง นะครับ แล้วก็เรื่องมินามิโนะเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะถามว่าช่วงนี้หายไปไหนทำไมไม่ให้คล็อปให้ลงเล่นเลยคล็อปก็บอกว่า ทาคุมิมินามิโนะเป็นนักเตะที่ ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์จริงๆเขาซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เขาเนี่ยไม่มีส่วนร่วมกับเรานะตอนนี้ แต่เขาก็ยังพยายามแบบ ฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงจริงๆเขาไม่เคยยอมแพ้เขาเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกแล้วก็ สู้กับทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆก็คือคล็อปก็บอกว่ามินามิโนะไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่า มันตอนนี้มันไม่มีพื้นที่ให้เล่น มันก็แค่นั้นเลยนะครับแล้วแต่ว่านักเตะยังมีความเป็นมืออาชีพ ยัง ทุ่มเทเต็มที่ในสนามฝึกซ้อม แล้วก็ทำเพื่อทีมนะครับนะเอาง่ายๆคล็อปเคยพูดไปแล้วว่า ถ้าเราประสบความสำเร็จอะไรก็ตามในปีนี้ จะชมแต่ตัวจริงไม่ได้จะชมแต่ตัวสำรองที่ลงไปเล่นไม่ได้ เราต้องให้เครดิตไปถึงคนที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นแต่ซ้อมอย่างเต็มที่ด้วยพวกนั้นมันก็คือแรงผลัก ขับดันเช่นกัน นะครับมาดูกันที่บทสัมภาษณ์ของอันโตนิโอคอนเต้กันบ้างนะครับคอนเต้ก็บอกว่า แน่นอนว่าเขายอมรับว่าลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปตอนนี้แข็งแกร่งมากๆเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุด ในโลกใบนี้ณตอนนี้เป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดนะ แต่เขาก็บอกว่าการจะเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย บางครั้งอาจจะต้องกล้าเปิดหน้าแรกบ้างในบางช่วงไม่ใช่ว่าลงไปเล่นรับตลอดเวลาขนาดนั้น เขาบอกว่า เนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการเอาชนะแมนซิตี้มานะสเปอร์ของเขาเนี่ยชนะแมนซิตี้มาเย่าเยือนเลยแล้วก็นัดแรกเสมอกับลิเวอร์พูลมาดังนั้นถ้าเขาคาดหวังที่จะทำอะไรให้มันพิเศษมันก็ต้อง พยายามหา face to face การแบบเล่นแบบดวลกันหน่อยอะนะก็คือเดี๋ยวรอดูครับว่าจะมีช่วงเวลาที่สเปอร์ได้เปิดหน้าแรกกับลิเวอร์พูลบ้างหรือเปล่า นะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูกันที่เรื่องราวของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่กันบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นกันที่เรื่องของบทสัมภาษณ์จากกุนซือของฟูแล่มนะครับนั่นก็คือ กุนซือมาโกซิวานะครับมาโกซิวาบอกว่า คือแกยอมรับเลยว่าตอนนี้นักเตะ ไม่ได้ไปต่อกับทีมแล้วเพราะว่าไม่ได้ต่อสัญญาแล้วก็ได้ย้ายไปทีมใหม่นั่นก็คือลิเวอร์พูลแล้วนะครับมาโกซิวา confirm แล้วก็ ซิวาถูกถามว่าแล้วมีความเป็นไปได้ไหมที่พวกคุณที่ฟูแล่มเนี่ยอาจจะยืม ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่กลับมาร่วมงานอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวของ มาโกซิวาก็บอกว่าเป็นไปได้ ในแง่ที่ว่าจริงๆถ้าถามว่า อยากร่วมงานกันเพิ่มเติมไหมก็อยากร่วมงาน คือเป็นนักเตะที่เก่งอ่ะและอยากร่วมงานกันอีก เพียงแต่ว่า ไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันยังบอกตอนนี้ไม่ได้เพราะ มันต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะนี่คือสิ่งที่มาโกซิวาบอก นะดังนั้น ฟูแล่มเองก็ยังแอบมีความหวังที่อยากจะยืม ตัวของฟาบิโอ คาร์วัลโญ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องผ่านการประเมินจากคล็อปก่อนว่าคล็อปจะใช้งานไหมในช่วง pre-season ก่อนนะครับดังนั้นฟูแล่มก็คงต้อง standby รอไว้ก่อน นะครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องราว Inside Story นะครับจากเว็บไซต์ Liverpool Echo นะครับเขียนโดยพอกอสนะครับนักข่าวสายหงแดงของ Liverpool Echo เขาก็เขียนว่าเบื้องหลังการคว้าตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญ่เนี่ย มันเกิดขึ้นด้วยยุทธการอะไรกับการที่ FSG เดินเครื่องอย่างไรและ ในดีลของแฮร์รี่วิลสันเนี่ย มันช่วยให้ลิเวอร์พูลสามารถไปคว้าตัว ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ง่ายขึ้นได้อย่างไรผมสรุปดังต่อไปนี้นะครับ พอกอสบอกว่า เราทุกคนทราบกันดีว่าคาร์วัลโญ่เนี่ยในเบื้องหลังเนี่ยตกลงกับลิเวอร์พูลได้หมดแล้วนะและเขาจะกลายเป็นผู้เล่นหงแดงคนใหม่อย่างเป็นทางการในช่วงหลังจบซีซั่นนี้นะครับ การตรวจร่างกายจริงๆเราทราบกันว่าเคยตรวจร่างกายรอบแรกกันไปแล้วที่กรุงลอนดอนเมื่อเดือนมกราคม ตอนนั้นทุกอย่างก็ตกลงได้แบบนี้แหละเพียงแต่ว่า เรื่องของ เขาเรียกว่า เอกสารส่งไม่ทัน deadline ตอนเดือนมกรานะฮะ ทีนี้มาสู่ปัจจุบันที่ว่าตกลงกันได้แล้วเนี่ยนะครับในเบื้องหลังครับเขาบอกว่าคาร์วัลโญ่ ได้มาทัวร์สนามซ้อม AXA Training Center ไปแล้ว หลังจากได้บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวแล้วก็บรรลุการจ่ายเงินให้กับทางฟูแล่มไปแล้วในเบื้องหลัง ทำให้ฟูแล่มเองก็ให้อนุญาตตัวของคาร์วัลโญ่นะครับได้มาตรวจร่างกายรอบ2กับลิเวอร์พูลไปแล้ว นอกจากนี้คาร์วัลโญ่มาทัวร์สนามใช่ไหมและก็ได้พูดคุยกับคล็อปไปแล้วด้วย ย้ำนะครับว่าได้พูดคุยกับคล็อปแบบตัวเป็นๆไปแล้วด้วย ทีนี้ ไมค์กอร์ดอนนะครับ ประธานของ FSG ครับคือส่วนสำคัญในการที่มาร่วมวงด้วย ไมค์กอร์ดอนประธาน FSG ไมเคิลเอ็ดเวิร์ด นะครับผู้อำนวยการกีฬาของเราแล้วก็ จูเลียนวอร์ดนะครับที่จะเป็นว่าที่ผู้อำนวยการต่อจากเอ็ดเวิร์ดเนี่ยทั้ง3คนช่วยกันไปเจรจาครับกับทางฝั่งฟูลแลมอันนี้คือเบื้องหลังนะ เจรจากับทั้ง CEO ของฟูลแลมที่ชื่อว่าอลิสแตร์แม็กคินทอสนะครับรวมไปถึงเจ้าของสโมสรฟูลแลมที่ชื่อว่าโทนี่คานนะครับทำให้ ทุกอย่างมันตกลงกันได้ในท้ายที่สุดและเชื่อว่าจะมีการประกาศในการคว้าตัวฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ในอีกไม่ช้านะ เบื้องหลังสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ แฮร์รี่วิลสันครับอย่างนี้ทุกคนทราบกันดีว่าลิเวอร์พูลปล่อยแฮร์รี่วิลสันให้กับทางฟูลแลมยืมตัวแล้วก็ในท้ายที่สุดฟูลแลมก็ซื้อขาดไปแล้วนะครับด้วยความสัมพันธ์ที่ดีต่อการจากการขายแฮร์รี่วิลสันเนี่ยมันเหมือนเป็นกาวใจฮะ ลิเวอร์พูลกับฟูลแลมเคยมีเรื่องบาดหมางดราม่ากันเล็กๆตอนที่ไปคว้าฮาร์วีย์เอเลียตมาเนี่ยแหละ ตอนนั้นเราไปเอาเอเลียตมาแล้วก็ต้องไปขึ้นศาลในเรื่องของการจ่ายค่าตัวกันค่าชดเชย นะครับ นั่นก็ทำให้มีเรื่องกันมาแต่พอเราไปสานสัมพันธ์ในเรื่องของการเนี่ย ปล่อยแฮร์รี่วิลสันให้แล้วก็รวมไปถึงจริงๆในดีลของ เจ้าหนูเนโก้วิลเลียมด้วยนะที่ปล่อยให้ยืมตัวเนี่ยก็ทำให้ ความสัมพันธ์มันกลับมาดีแล้วก็คุยอะไรกันง่าย ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเลยคือเรื่องของ homegrown ครับที่พอกอสเขียนเอาไว้ให้ฟังก็น่าสนใจเลยทีเดียวเขาบอกว่าแม้นักเตะจะเป็นชาวโปรตุเกสนะแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสชุดเล็กไปแล้วแต่ว่า เขาได้ homegrown ด้วยนะถ้ามาลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าถึงอายุ 21 เมื่อไหร่ก็ได้ homegrown เพราะว่า ตัวนักเตะอยู่กับฟูลแลมมาตั้งแต่เด็กเลยอันนี้ได้ homegrown สบายๆเลยครับลิเวอร์พูลกำลังขาดแคลนแข้ง homegrown นะครับเพราะว่า จอร์แดนเฮนเดอร์สันเจมิลเนอร์พวกนี้ก็อายุเยอะแล้วแล้วเจมิลเนอร์ไม่รู้จะต่อสัญญาไหม ออกเลตแชมเบอร์เลนกับล็อบโบก็อายุเข้าใกล้จะ29แล้วในปีนี้ แล้วก็ออกเลตไม่รู้จะโดนขายเปล่าคือมัน เนี่ยลิเวอร์พูลต้องการนักเตะ homegrown นะครับแล้วก็ดาวรุ่งพรสวรรค์ อย่างเงี้ยนะครับ ลิเวอร์พูลซื้อมาหลายคนแล้วที่เป็นนักเตะที่ได้ homegrown ไม่ว่าจะเป็นเคสกอร์ดอนฮาวิเอเลียตพวกนี้ได้หมดนะฮะอายุถึง21เมื่อไหร่ก็ได้หมด เนี่ยเป็น homegrown นะครับเป็นประโยชน์มากๆนอกจากนี้คล็อปยังชอบในความสารพัดประโยชน์ของนักเตะด้วยนะครับ เล่นได้หลากหลายตำแหน่งมีความสามารถยอดเยี่ยมทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล character ก็ดีน่าจะเข้ากับทีมชุดปัจจุบันได้นี่คือสิ่งที่พอลกอสเขียนเอาไว้ถึงฟาบิโอคาร์วัลโญ่ทั้งหมดนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวอื่นๆกันบ้างนะครับก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ รถยนต์ Suzuki Swift Power You Up นะครับ Sport Eco Car เต็มพลังกับเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet แพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้ตอบสนองได้อย่างมั่นใจเสริมความปลอดภัยด้วยถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งนะครับโดดเด่นไฟหน้าเป็น LED นะครับตอกย้ำความนิยมในไทยนิยมมากๆนะครับยอดขายมากกว่า 140,000 คันไปแล้วสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki ได้เลยนะครับรวมไปถึงใครที่ต้องการ สั่งจองนะครับหรือว่า Pre-order เสื้อรุ่น ของช่องผมนะครับรุ่น The Deadly Duo The Art Shota นะครับ ก็เป็น cotton premium คอมนะครับ 100% เนื้อผ้าดีนะฮะ เปิด pre-order ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมเท่านั้น นะครับมีทั้งไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่นะครับราคาก็ตามที่เห็นในภาพแล้วก็จริงๆเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมดีกว่า add ไลน์ไปครับ @โคตรแอ็ค.shop นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะ100ออเดอร์แล้วขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันด้วยนะครับเข้ามาซื้อเพิ่มเติมกันได้แล้วก็ QR code อันนี้ก็สามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สแกนแล้วก็ add ไลน์กันได้ง่ายด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับ มาอัปเดตเรื่องนี้กันดีกว่านะครับสภาเมืองลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูล City Council นะครับ confirm ว่า ลิเวอร์พูลกับทางสภาเมืองได้มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่า จองล่วงหน้าแล้วครับ นะในการที่จะ จองล่วงมันต้องจองล่วงหน้านะเดี๋ยวบางคนจะไปดราม่าว่าเอ๊ะทำไมลิเวอร์พูลต้องจองล่วงหน้านะทั้งที่ก็ยังไม่เห็นได้แชมป์เลยอะไรเงี้ย แต่ของแบบนี้มันต้องจองล่วงหน้าเรื่องของการจราจรเรื่องการติดต่อเจ้าหน้าที่ติดต่อสภาเมืองมันต้องติดต่อก่อนซึ่งได้ล็อกวันที่ไว้แล้วคือ วันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคมนะครับ เวลา 4 โมงเย็นตามเวลาประเทศอังกฤษจะมีการปิดถนนรอรับต้อนรับนักเตะลิเวอร์พูลเดินทางกลับมาจากประเทศสเปนแล้วก็รอแห่แชมป์ ถ้าเกิดว่าได้แชมป์กลับมานะหรือ เขาบอกอย่างนี้ฮะ ถ้าได้แชมป์พรีเมียร์ลีก หรือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอย่างน้อย1ถ้วย หรือถ้าดีไม่ดีได้2ถ้วยเลยยังไงก็ฉลองอ่ะที่ต่างได้แชมป์พรีเมียร์ลีก และ แต่พลาดแชมเปี้ยนลีก บินกลับมาจากสเปนก็ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยเลย หรือ พลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ไปได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบินกลับมาก็ฉลองเลยหรือถ้าได้2แชมป์2ถ้วยใหญ่ยิ่งฟินเข้าไปใหญ่ก็ฉลองไปเลยนะครับดังนั้นมันต้องล็อกไว้ก่อนสำหรับวันฉลองแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะส่วนถ้าแฟนทีมอื่นนู่นนี่นั่นจะเอาไปดราม่าก็อธิบายไปซะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มันต้องจองไว้ก่อน นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ มาดูกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับการเจอเรอัลมาดริดกันบ้างดีกว่ามาดูสีสันนะครับนักข่าวสเปนนะครับ นะฮะท่านหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าอัลบาโร โรเมโรนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับทาง Sport BBC 5 Radio นะครับเขาก็บอกนะครับว่าการลิเวอร์พูลเจอเรอัลมาดริดเนี่ยถือว่าเป็น เกมที่ต้องบอกว่าสู้กันด้วยสภาพจิตใจด้วยซึ่งดูแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าเรอัลมาดริดเล็กๆในปีนี้ แต่เรอัลมาดริดจะได้เปรียบมากกว่าในแง่ที่ว่ามาดริดเนี่ยคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนไปแล้วและช่วงเวลาหลังจากนี้เกมของมาดริดแทบไม่มีความหมายแล้วเขารอนัดชิงอย่างเดียวเลยเขาก็จะ มีเวลาในการ คิดแผนคิดเตรียมทีมเตรียมแบบเรียกได้ว่ามีเวลาในการเตรียมเยอะกว่าลิเวอร์พูล อันนั้นคือข้อได้เปรียบ เช่นเดียวกับตีโบกุ๊กตัวนะฮะกุ๊กตัวก็บอกว่าเขาเชื่อว่ามาดริดของเขาเนี่ยได้เปรียบลิเวอร์พูลแน่ในเรื่องของตะกี้เลยคล้ายๆกันว่าพอมีเวลามากกว่าได้แชมป์ลาลิก้าสเปนไปแล้วพวกเขาก็มีเวลาที่จะพักตัวได้ส่งนัดที่เหลือส่งผู้เล่นสำรองลงไปเลยตัวจริงที่แบบมีอาการบาดเจ็บไม่ฟิตก็ให้พักให้ฟื้นฟูร่างกายกันซะ ได้เปรียบตรงนั้นแล้วก็มีเวลาเตรียมมากกว่านะกุ๊กตัวก็มั่นใจว่า มาดริดของเขาเนี่ยสามารถเอาชนะได้ทุกทีมแล้วก็น่าจะได้เปรียบลิเวอร์พูลด้วยในนัดชิง นะฮะ ส่วนในมุมที่ว่าอ้าวแล้วลิเวอร์พูลได้เปรียบเรอัลมาดริดด้านไหนบ้าง มาดูด้านสถิติดีกว่าดาบิดอาราบาครับกองหลังของเรอัลมาดริดเนี่ย ภาคพื้นเก่งฮะแต่ลูกกลางอากาศเป็นจุดอ่อนครับโดนลูกกลางอากาศชนะเพียงแค่ 47.8% เรียกได้ว่าไม่ถึงครึ่งที่โดนชนะ นั่นแปลว่าลิเวอร์พูลอาจจะอาศัยในการจุดอ่อนตรงนี้ในการเล่นงานได้เอาฟันไดเอาโกนาเต้ไปลุยได้ นะฮะ มาดูสีสันอันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ลัมมี่อาบาดิซ่านะครับอัพภาพนี้ฮะ อัพภาพ5คนบนโต๊ะอาหารในงานประกาศรางวัลที่เมื่อวานนี้ผมก็ให้ดูภาพไปคร่าวๆแล้วประกาศรางวัลของ FWA นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ มีเอียนรัชนะ มี ลัมมี่อัมบัตอิซ่านะครับเอเย่นของซาร่าแล้วก็มีซาร่าแล้วก็มีไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วก็มีจูเลียนวอร์ดนะครับซึ่ง ภาพนี้ต้องบอกว่าเอเย่นซาร่าเป็นคนอัพภาพเองแล้วก็อีโมจิเป็นหน้ายิ้มเอาอีกแล้วทิ้งปมปริศนาว่าเอ้ยหรือว่าเขาจะคุยเจรจาสัญญาอะไรกันรู้ล่วงหรือเปล่านะอะไรยังไงนะเอาอีกแล้วชวนให้แฟนๆบอลจิ้นกันอีกแล้วนะฮะ ทิ้งท้ายครับเจอราร์ดนะครับมาสอยสตาฟลิเวอร์พูลไปอีกคนหนึ่งครับนะคนที่ถูกสอยไปในชื่อว่าฟิลโลสโคนะฮะซึ่งคนนี้เขาเป็น ตำแหน่งเขาเนี่ยคือ Player Care Manager นะครับหรือว่าผู้จัดการที่ดูแลนักเตะนะครับของลิเวอร์พูลที่อยู่กับลิเวอร์พูลมา 17 ปีล่าสุด เจอราร์ด แอสตันวิลล่าของเจอราร์ดเนี่ยไปสอย ไปเป็นสตาฟของพวกเขาในซีซั่นหน้าเรียบร้อยแล้วเป็นการสอยล่วงหน้านั่นเองนะครับแหมเฮียเจิดมาสอยบุคลากรของเรานะแหม อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับเสื้อรุ่นช่องโคตรแอ็คสามารถไปสั่งซื้อได้นะครับ นะ Deadly Duo ดีอาร์ Shota นะครับก็ สั่งพรีออเดอร์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับพรีออเดอร์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ ทำการผลิตนะให้ร้านเขาผลิตก็สักสัปดาห์ 2 สัปดาห์ก็น่าจะผลิตเสร็จแล้วก็จัดส่งนะครับสนใจข้อมูลเพิ่มเติมมีแบบให้จัดเต็มเลยแอดไลน์ โคตรแอ็ค.shop นะครับในนั้นมีข้อมูลวิธีการสั่งซื้อครบนะครับแล้วก็หรือจะสแกน QR code ก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ